โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ผมShiNerKunG เดิมนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อสคริปต์Nylon Hub นะผมนะก็เป็น partner ของเรานั่นเองนะผมนะโอ้โห ผมไม่มี partner มาก็นานแล้วเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็น partner ในรอบล้านปีเลยก็ว่าได้นะผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ อย่างแรกนะผมก็เข้าที่ Discord มานะก็กด emoji ตรงนี้ได้เลยนะก็เหมือนSignalCloud เลยเนาะกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีช่องมาแบบนี้นะผม ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะคือเพิ่งเปิดใหม่ๆเอี่ยมอ่องเอี่ยมอ่องเลยนะผมนะอันนี้ก็สามารถเข้าไปซื้อ key ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับนะก็ไปซื้อ key กันเลยนะ เข้าไปปุ๊บนะผมกดที่ลิงก์เว็บเพื่อซื้อ key เลยนะผมนะเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ เหมือนเว็บปกติแหละครับ แล้วขอระบบเพิ่มนิดหน่อยนะผมนะ โอเคเข้ามาปุ๊บนะครับก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะผมก็ขอสมัครแป๊บหนึ่ง โอเคนะหลังจากสมัครแล้วก็ให้ไปเติมเงินให้เรียบร้อยนะผมนะโอเค ก็สามารถเลือกซองอ่างเปาด้วยเนาะแต่นี้ผมจะกรอกโค้ดนะผม ก็อันนี้ โค้ดนี้นะครับผมคือใช้ได้คนเดียวเนาะจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้กันนะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะ อ้าว อ่ะนี่โอเคครับผมก็ได้เงินมา120ใช่ไหมนะสคริปต์นี้120 บาทนะผมนะชิวๆเลยเนาะนี่มีตอนนี้มีแค่เกม Blox Fruits นะเกมอื่นอาจจะมาในเร็วๆนี้แหละนะผมนั้นสามารถไป request ได้เลยเนาะ โอเคก็ทำการซื้อเลยครับ ปึ๊บ ซื้อมาปุ๊บจะได้ key มานะผมนะได้ key มาแล้วทำไงครับผมไปที่ Discord เหมือนเดิมครับผมไปที่ช่อง bot command นะ แล้วก็พิมพ์ทับ redeem อ่ะนี่ให้มันขึ้นมาแบบนี้นะผมจากนั้นก็ใส่ key ของเราลงไปกด enter ครับ รอแป๊บหนึ่งแค่นี้ครับผมมันก็จะขึ้นว่า redeem success นะผมนะแค่นี้เลยจากนั้นนะให้เราถ้าเราจะเอาสคริปต์ทำไงครับผมก็ทับ get script นี่จากนั้นตามด้วยเกมตอนนี้มีแค่ Blox Fruits ก็ใส่ Blox Fruits ไปครับผมกด enter ไปครับ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นสคริปต์ของเราสามารถกด copy เอาไปใส่ในตัวรันได้เลยนะผมนะตัวรันที่ใช้ได้เขาน่าจะมีบอกอยู่นะ ไหนวะ ปึ๊บ นี่นะผมนะมี Fluxus Electron Electron ยังใช้ได้อยู่วะไม่รู้เหมือนกันนะ Asphalt นะครับผมนะแล้วก็ Celerity นะผมก็มีประมาณนี้เนาะ หรือใครที่อยากเอาไปลองใช้กับตัวรันอื่นก็ลองใช้ได้นะผมนะแล้วถ้าใช้ได้ก็สามารถไปบอกเจ้าของได้เหมือนกันว่าให้เพิ่มตัวรันนี้เข้าไปให้หน่อย นะ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการวิธีการซื้อNylon Hub ผมนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ลองรีวิวให้ดูกันนะว่าเป็นยังไง auto farm เร็วไหมมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะผมนะส่วนนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บมั่วจุ๊บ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 